ก็ สวัสดีครับ อยู่ผมเอง คนดีคนเดิม เฟิร์ส ซึ่งผมก็จะมาเล่น Roblox แบบ 4 King of a Horror มันอ่านแบบนั้นปะวะ ไม่เป็นไร อ่านถูกอ่านผิดก็ เหมือนกันแหละ ใครพร้อมดูแล้ว ไปดูกันเลย งัดตู้ EP 1 งัดตู้ เป็นการงัดตู้ที่สนุกมาก ใครจะมาเล่นตามนะครับ ผมแนะนำนะกดชิปเพื่อวิ่ง W S C เดิน แล้วก็ชิปล็อกกด M ได้นะ แต่เขาน่าจะเอาออกไปแล้ว แล้วก็เกมนี้จะมีปืนปากกา มีร้านขายปืน มีร้านขายปืนปากกาอะไรแบบนี้ ก็จะมีเยอะเลย ซึ่งก็ตอนนี้เหมืองเนี่ยฟาร์มได้ เฉลี่ยรอบละ800ว่ะ ก็ประมาณนี้ ก็ถ้ามีเสียงรถเข้าหรือเสียงอะไรเข้าก็ ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมตอนนี้จุดหมายของผมคือเก็บตังค์ได้ถึง 15,000 ก็จะไปซื้อปืนปากกาแล้วครับ นี่จริงราคามันแค่ 5,000 ละ แต่ผมจะซื้อแบบ อะไรอะ เวลาตายแล้วมันไม่หายอะเพราะว่าปกติเกมนี้ตายแล้วของก็จะหาย ซึ่งมันก็จะเล่นยาก ถ้าตายแล้วของหาย ซึ่งผมก็เห็นเด็กบ้านไหม เดี๋ยวผมเอาให้หมดยกเว้นคนนี้ เพราะว่าคนนี้เขาฟาร์มเป็นเพื่อนผม จุดหมายก็คือฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วก็ตีกันไปเรื่อยๆ อย่างนี้ คลิปนี้ควรให้ ผู้ใหญ่ คลิปนี้ควรได้รับความแนะนำนะครับ การแนะนำจากผู้ใหญ่ โอ้ย แป๊บนึงนะ มันไม่ทันรีเฟกวัยรุ่นหรอก โอ้ย ทันอยู่แล้ว เรียบร้อยครับ มันก็จะตายสภาพประมาณนี้แหละ ถ้างง ถ้าได้ยินเสียงซ่าๆฟูๆหรือได้ยินเสียงรถก็ ขออภัยด้วยนะครับ ที่บ้านผมเขาทำงาน ให้ผมเขามาส่งของอะไรแบบนี้ แล้วจังหวะนี้ผมว่าฟาร์มยาวๆ แล้วเจอนะครับ ตอนที่ผมอยู่ร้านปืน ไป ดีเดียว เอ๋อดีดีไม่ขึ้น ดีเดียว สถานะที่ไม่ชัดเจน นะแล้วโอ้ย โอเค ที่บ้านผมก็จะทำงานอย่างนี้อะ บางทีก็จะมีเสียงรถอย่างนี้ ผมก็จะปิดไมค์ได้นะ ผมก็ไม่มีอะไรคุยอ่ะก็ชวนคุยไปเรื่อย เดี๋ยวผมจะแจก ใครที่อยากมาเล่นกับผมนะครับ ผมเล่น ทุกวันนะ กับ โพคิงแบบนี้ผมเล่นเกือบทุกวันครับ มีเซิร์ฟเดียว มีอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวครับ ไม่เชื่อดู มีอยู่เซิร์ฟเดียวจริง นี่ครับ มีอยู่เซิร์ฟเดียว เข้ามาเล่นได้นะ แค่กดตรงนี้ เข้ามาเล่นได้เลย ไปกันต่อ เครื่องค่าหัวผมมี 1,001 เลขผมคือโอ้โห The Amazing Digital Circus เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยว โดน เดี๋ยวไม่ได้ตังค์อีก นี่ใส่แว่นจากตึง ไป ร้องเพลงไงหลบลิขสิทธิ์ หนึ่งจะมีความเพี้ยนสองต้องมีความเละ สามคือ สามคืออะไรวะ ไม่รู้อ่ะ อุ้ย มีตำรวจด้วยเหรอ อุ้ยอย่างนี้ก็น่ากลัวดิ น่ากลัวเลย น่ากลัวเลย อ๋ออะไร โอ้ย สวัสดีพาติเป้ เออ สปาและซอโตบาตะปาตะโปวาเปล่า สวัสดีได้ตอนเรามาจับผมได้รออินแป๊บนึงอย่าเพิ่งจับเอ้าอะไรของมันวะน่ะ เมื่อกี้ไม่ได้ส่งชื่อแชท เนี่ย ห้องคลิปนี้ลืมบอกนะว่าให้ใช้ไอ้ผู้ใหญ่ ดูแนะนำด้วยนะคะแนะนำด้วยว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า ให้ผู้ใหญ่ที่ทานกับข้าวกับปลาเป็นนะคะมาดูด้วยนะ ให้ความแนะนำด้วยนะครับ <coughs> โอเค นี่ฮะปืนเพนนะฮะปืนวันเพ็ญเดือน12นะฮะ ถิ่นเด็กบ้านจริงเหรอไม่มีอ่ะ ไม่มีอะไรสักตัว วันนี้ที่จริงผมมีแขกรับเชิญด้วยนะ แต่เขาไม่ว่าวันนี้ผมจะเชิญแขกรับเชิญมาด้วย ยา ว่าคืองดงาม แต่บาลายไก่ปิ้ง นะแม็กชีนเดี๋ยว ก็ใช่5,000เซ็ก เสียงไม่ติด นี่นะคะถ้าแอดมินดูอยู่ก็ คอยมาแก้ระบบด้วยนะครับมัน ทำไมมันสปาว 1,000 แต่ผมจะเสีย 2,000 นะฮะ เราจะเสียตังค์มากเลยนะคะ มาเสียตังค์จัดเลยนะคะ โต้มชนนะฮะ คือทำไมคุณไม่ทำออกหลังอะไรอย่างนี้นะฮะ ไอเรื่องระบบซ่อมเนี่ยผมพอเข้าใจได้ โอ้เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าวะติดแหละ ซิงซิงซิงไซซิง เอ้ยในคุกโอ้โห มีคนติดคุกด้วยครับ ไหนผมก็ว้าวุ่นเลยดิ ตำรวจเนี่ยวิ่งจับ <laughs> ส้มน้ำลา โอ้ยโอ้ยจะพังมันจะพังซ่อมมัน นี่คือการซ่อมอย่างการจำเป็นนะ ถ้ายาไม่จำเป็นก็ลงมาซ่อมได้เลย เฮ้ย ประกันตัวออกมาดีไหมเอ้า เพลงเมื่อกี้อะไรวะ ติดลิขสิทธิ์แล้ว ไปมอบตัวเฉยอะไรของวันนั้นน่ะ แล้วอย่างนี้ผมจะยิงคนยังไงอะเนี่ย กำลังเลือกทีมมาละ เรามามองตัว อ๋อ มอบตัว เรามามองตัวอะไร แล้ว อยากเป็นตำรวจ เขาอยากเป็นตำรวจเพราะเขาไม่ตังค์เยอะแล้ว นี่ไง แมน แป๊บนึง ไอ้ เรือยาบ้า มอฟฟีหรือเฮโรอีนฮะ เสียงบิน เอดา ฮะ23อะไรอ่ะ230อะ แป๊บเดียวอ๋อ คุกตรงนี้เนี่ยเรามอบตัวแล้วเราแหกออกมาแล้วเราไป รอตรงนี้ได้ครับเดี๋ยวก็ติดคุกอีก50 วิ เราก็ออกมาไม่มีค่าหัวแล้วเราสามารถเป็นตำรวจได้เพราะเราไม่มีค่าหัว แต่ถ้าเรามีค่าหัวเนี่ยเราจะเป็นตำรวจไปได้ แต่ถ้าตำรวจอะเป็นตำรวจแล้วเราไปทำค่าหัว มันจะกลายเป็นพลเรือน ซึ่งตอนนี้ผมคอมผมก็แหลกนะ แต่ผมไหวอะ เพราะผมไหวอยู่การ์ดจอยังไม่กรีดร้อง ว่านี่จะเป็น EP แรกครับ ที่คุณจะได้ยินเสียงผม ซึ่ง ผมจะเดินทางกลับไปโรงเรียน แล้วผมจะไปทำการยิงตำรวจให้ตายให้หมดเลย แล้วมาดูกันว่าศึกนี้ใครจะชนะ ใครจะเข้าคุก ไป แล้วก็ ผมจะทำว่า ศึกนี้ใครจะเข้าคุกนะฮะผมจะทำการจัดการตำรวจได้หมด แต่ก็ต้องแลกมากับที่คุณก็ต้อง รอดู EP หน้านะครับ และคลิปนี้ขอ กับ ขอปิดคลิปไปก่อนแค่เท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้เพื่อนฟังนะครับ ให้เพื่อนดู ผมจะได้ช่องผมมีคนดูเยอะๆนะ ก็ผมเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับ ไม่มีอะไรดี มีอะไรแนะนำก็แนะนำมาได้นะครับ แค่นี้นะครับ บาย